너랑 같아 my love, my love, my love. 함께 이길 두 손 꼭 잡.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เห็นแต่งตัวเต็มมากๆ เรามีของเล่นใหม่มาลองกันให้ชมในคลิปนี้ แต่จะบอกว่า no sponsor นะ แต่ว่าของอะได้มาจากงานอีเวนต์แต่ที่ทุกคนเวลารีวิวบอกว่า no sponsor เนี่ยคือไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า นี่เลยสิ่งที่เราจะมาลองแต่งบนหน้าของเราว่ามันโอเคไหมแล้วมันรอดไหมจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้แก้วทำคลิปคือแบบตั้งแต่มันออกใหม่แล้วแก้วก็ไปในเซเว่นไปซื้อได้แค่แป้งกับที่เขียนคิ้วมาเท่านั้น ก็เลยได้แค่สองอย่างแล้วทำรีวิวไปแล้วแต่ยังไม่ได้ออก คิดว่าจะเอาคลิปนี้ออกก่อน เพราะว่ามันมันแบบมันเยอะอะคือมันทั้งหน้าแต่งได้ทั้งหน้านะคะ ก็เลยจะนั่นแหละมาแต่งกันในคลิปนี้นะคะ ว่าอันไหนรอดบ้าง ได้มาทั้งถุงแบบนี้เลยนะคะ คือเบอร์ใหญ่เบอร์ห้ามากๆ ก็พยายามเลือก makeup สีที่จะเอามาแต่งแล้วแหละ ก็คือในนี้ก็จะเป็นพวกลิปสติกอะไรอย่างเงี้ย ยังมีแบบหลายสีมากๆนะ ในเซเว่นอ่ะมีขายไม่หมดทั้งทั้งหมดที่แก้วเอามาแต่งหน้าเนาะ มันมีขายวัตสันด้วยนะคะ แล้วก็อะไรอีกจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ ถ้าใครที่อยากลุ้นรางวัลก็ไปติดตามที่ FanPage ได้นะเผื่อจะเอาไปแจกกันกรุบกริบเบาๆ เพราะว่าเยอะมากจริงเขามีแบบออกลายมาเยอะมาก ตัวแรกที่จะมาแต่งก็คืออันนี้รองพื้นของเขา นี่คือมีหน้าตาอันนี้อันเดียวสีเดียวเลยแหละ น่าจะนะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ด้วย แล้วก็ พี เอ สองบวก คือ packaging คือแพ้มากๆอ๋อสีโอเคนะ ช่วงนี้หน้าก็คือกระจ่างสว่างขึ้นแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบสว่างเหมือนเดิมนะคะ โอเค เราจะใช้แปรงเกลี่ย เนื้อขาวอะ่ะ เนื้อมันเป็นรองพื้นแบบยังไงอะ รองพื้นแบบแอบตกร่องเล็กๆอะแต่มันแอบตกร่องในรูขุมขน ดิฉันแล้วก็ขาวกว่าหน้าอยู่เมื่อกี้แต้มออกมาเหมือนจะไม่ขาวพอโบ๊ะโบ๊ะไปขาว สิ่งที่แก้วชอบของเขาคือแป้งนะ เพราะว่าแก้วซื้อมาแล้วแก้วลองเอาไปรีวิวอันนั้นแล้วคือแบบชอบแต่รองพื้นแก้วคิดว่า คือถ้าจะเห็นกันใกล้ๆเห็นไหม คือมันเป็นแบบคุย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 อย่างนี้เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชัดเจน ดูเองแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอเติมอันนี้หน่อย อันนี้เป็นสิ่งที่แอบกรีดการ์ดแต่ว่าไม่ใช่ของแบรนด์มิกกี้เมาส์นะ อันนี้เป็นของ Jill Stuart ได้มาใหม่ อันนี้คือเป็นสเปรย์น้ำแร่เมื่อกี้ว่าจะฉีดก่อนเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ให้ผิว matte matte นะ คือมันไม่ได้ฉ่ำวาวอะคือมันดีมาก ชอบมาก ชอบมาก ชอบมากกลิ่นก็หอม packaging ดี ตบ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  อาจจะต้องแบบ contour ให้หน้าดู เบาลง แป้งอันนี้เป็นเบอร์สองอาจจะช่วยลดความขาวลงมาได้ คือแป้งเนี่ย packaging ดี ดีแล้วก็แบบเฮ้ยอันนี้แนะนำนะ ขอใช้กับแปรงดีกว่า หน้าได้ลงแบบหนาไปแล้ว เนี่ยคือแป้งเนื้อเขาเนียนเลยเขาช่วยแบบกลบ กลบใต้ตาได้ drop สีขาวลงมานิด drop แล้วมั้งนี่คือ drop แล้วแหละ ทั้งหมดทั้งมวลคือลองแล้วคือชอบชอบอันนี้ชอบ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  ชอบจริงใช้ shading ของ The Balm อันนี้ละกันนะตัดความขาวซะหน่อยเพราะว่ารองพื้นอะ บอกตรงๆว่าสีผิวแก้วไม่เข้านะแป้งเบอร์สองแก้วคิดว่าถ้าทาเดี่ยวๆเนี่ยแป้งแบบ โอเคแล้วก็รอดเลยโอเคแล้วก็สันจมูกนะคะจะใช้ นิ้ว เราเนี่ย ปัดเบนไป เขียนคิ้วก็ใช้เป็นตัวนี้เขามีสองสีด้วยกันเขาจะมีทางหัวก็คือหัวเขียนธรรมดา แบบนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีที่ปัดปัดขนคิ้วแบบนี้ทั่วไปแล้วเขาก็จะมีที่เหลาให้ด้วยนะแก้วคิดว่ามันดีตรงนี้ส่วนตัวแก้วใช้แล้วนะก็คือชอบเขียนออกถือว่าเขียนโอเคแล้วก็สีโอเคแล้วก็ ไม่ไม่แข็งเนื้อไม่แข็งนะคะตอนนี้คิ้วอาจจะแบบดูรกรุงรังมากๆเพราะว่าตอนนี้กำลังแบบอยู่ในโหมดของการเลี้ยงคิ้วนะคะอยากจะไปหาที่ ที่กันคิ้วที่แบบ ทำให้คิ้วเราตรงๆได้กันเองทีไรก็จะมีแบบจะงอยแบบนี้ตลอด คืออยากตรงแบบสาวเกาหลีอันยองนั่นเอง มาปัดขนคิ้วให้มันตั้งขึ้น นิดๆปัดแก้มก่อนนะเพราะว่ามันน่ารักแล้วก็จะเอามันไปใช้ในตาด้วยนะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์สองนะคะสีส้มๆเป็น blush on แบบน่ารักแพ็กเกจเขาน่ารักทุกอันเลยนะคือเขามาในหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ เป็นแบบเนี้ยคือเนี่ยถ้าเก็บได้ก็อยากจะเก็บนะแต่บางทีมันก็แบบเยอะเกินไปนะก็ต้องปล่อยนางทิ้งไปบ้างก็จะใช้ปัดแก้มดูซิว่าสีมันออกไหมออกอยู่นะ ปัดทางส้มๆเยอะๆหน่อยแล้วก็สีน้ำตาลคือเอานิดเดียวพอเลือกสี makeup มาเป็นแบบโทนส้มเพราะว่าปกติแก้วก็แต่งแบบชมพูชมพูเยอะมากแล้วลุคนี้ก็จะเป็นลุคที่แบบ ขี้เกียจคิดอีกเหมือนเดิมก็คือง่ายๆอะไรยากๆก็คือจะไม่ค่อยมีในช่องนี้นะครับ เนี่ยส้มนัวนัวนัวมากๆแต่ของจริงจะแจ่มกว่าไหนก็ปัดมาแบบใต้ตาอย่างงี้คือแบบอีกนิดนึงก็ปัดทั้งทั้งหน้าแล้วนะจากนั้นเราก็จะใช้สีนั่นแหละ ทาตาด้วยทาเป็นครึ่งวงกลม สีคือชัดมาก ครึ่งวงกลมแล้วก็กดกดมันหน่อยมันจะได้แบบแน่นๆแล้วก็ทนใช้แปรงเนี่ยทำเอาสีน้ำตาล ข้างในมาเบรน เหมือนแบบเป็น กระบอกตา แต้มแป้งนะคะ มา เกลี่ยทุกอย่างให้มันดูกลืนๆกัน จากนั้นอาจจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะมาเขียนตรงนี้ มาจนถึงกลางตา มาต่อกันที่ liner เลยนะคะ liner ก็น่ารักเบอร์นี้ ก็หัวก็ดูเล็กแต่เนี้ยคือยังไม่ได้ลองเดี๋ยวเราจะลองกรีดให้ดูว่ากรีดให้ชิดๆมากๆ จะมาดัดขนตากันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะปัดขนตาอย่างเดียวค่ะมาสคาร่าหน้าตาก็น่ารักเป็นแบบจุดๆเอาจริงๆมันก็จุดๆทุกอันเนาะ ได้ธรรมดาได้ทรงขนตาธรรมดานะจ๊ะ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากสำหรับมาสคาร่าก่อนที่เราจะไปทาลิปนะคะเดี๋ยวก็จะขอลงไฮไลท์ก่อนไฮไลท์อันนี้ ได้มาจากเจมนะ เนี่ยเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะไม่รู้ชื่อแบรนด์หน้าตาเป็นแบบนี้เอามาลองโอ้ก็โอเค ก็พุ่งปึงปังอยู่ พอแล้วเดี๋ยวฉ่ำเกิน ลิปสติกนะคะก็จะมีสองแบบจริงๆมีอีกแบบหนึ่งก็คือหัวสีดำๆนะคะแต่ว่าสีมันไม่มีออกโทนส้มนะอันนี้คือส้มสวยมากแอบสวอตมาแล้วนะคะเป็นเบอร์เบอร์ศูนย์หนึ่ง นะคะส่วนอันนี้เป็นแท่งที่จริงๆแล้วในเซเว่นกับอันนี้มันไม่คล้ายกันเท่าไหร่เลยเนาะนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งเหมือนกันก็คือโทนแบบนี้ แล้วความน่ารักคือนางเป็นโบแอบแบบสวอตข้างๆไปเพื่อเก็บโบไม่ให้มันแบบ ไม่ให้มันพังนะ แท่งก็ แท่งก็ประมาณนี้ ก็คือใช้ได้นานอยู่ใครที่ดูในไลฟ์ เอฟ บี นะจะเห็นแบบเราสวอตแล้วก็เราก็ยืนเล่นกันสักพักนี่คือสีศูนย์หนึ่งของจิ้มจุ่มแมทแล้วก็อันนี้สีลิปสติกแท่งแต่ก็จะทาสีนี้ เรามาสรุปอุปกรณ์กันเลยดีกว่าว่าแก้วชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรยังไงบ้างอันไหนตัวไหนที่แก้วคิดว่ากับหน้าแก้วเนี่ยมันรอดนะคะสำหรับตัวแรกนะที่ใช้ไปก็คือตัวรองพื้นแก้วยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะจากที่ลงคือมันไม่ได้แบบพอลงไปแล้วประทับใจคือไม่มันไม่ได้เบอร์นั้นนะก็เลยยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครที่อยากลองก็ลองดูเพราะว่าหน้าคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะที่สองเนี่ยแก้วให้พัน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 ผ่านแล้วก็ชอบมากๆทั้ง packaging นู่นนี่นั่นนะ packaging เนี่ยคือชอบทุกอันอยู่แล้วเพราะมันน่ารักมากนะคะตัวนี้คือยิ่งสีเบอร์สองเนี่ยมันเข้ากับสีผิวแก้วมากๆแล้วมันก็ไม่ได้ขาวแบบกว่าผิวเลยนะถ้าลงตัวเดียวเนี่ยแก้วคิดว่ามันแบบสำหรับลุคใน everyday ได้คือไม่ต้องแบบไปงานจัดแน่นเนี่ยตัวเนี้ยแก้วคิดว่า ผ่านแล้วก็น้องๆเนี่ยซื้อใช้ได้เพราะว่ามันแบบมันมันดีอ่ะอันเนี้ยชอบนะคะ งานคิ้วนะคะสำหรับคิ้วแก้วคิดว่าโอเคใช้ได้แล้วชอบที่มันแบบมีที่เหลาให้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเขียนไปแล้วตัวดินสอมันกุดได้นะแล้วอันเนี้ยมันมีที่สำหรับเหลาโดยเฉพาะเลยไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมในการขูดในการขีดให้มันแบบแหลมเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเค ส่วนตัวต่อมานะคะเป็น blush on นะคะ blush on แก้ว swatch แล้วทั้งสองสีที่งาน แก้วรู้สึกว่าสีโอเค สีน่ารัก สีแบบ มุงมิงมุงมิงใช้ได้ทั้งแก้มแล้วก็ตาเลยนะ สีตาก็แบบมันจะได้เข้ากันแบบในลุคนี้เลยนะ ชอบนะคะ ทั้งสองสีเลยเนาะ ทั้งสีชมพูแล้วก็โทนส้มๆแบบนี้อายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์สำหรับแก้วคิดว่าโอเคเลย คือดำสนิทเขียนง่ายแล้วก็แห้งเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ สีชัดอะเป็นแบบดำชัดๆเลยนะ ถือว่าโอเคเลย ส่วนตัวมาสคาร่าแก้วยังไม่ค่อยแบบแก้วคิดว่าแก้วมีตัวอื่นที่มันรู้สึกว่ามันมันงอนกว่านี้คือปัดแล้วมันหนาแบบสะพรึงเลย อันนี้คือมันยังได้แค่แบบลุคเบาๆ ใสๆ ต่อกันที่ลิปสติกนะคะ แก้วชอบมากนะคะ คือแก้วรู้สึกว่ามันแบบ มันเป็น matte ที่ไม่ได้ ไม่ได้หนึบอะเนี่ย แล้วก็สีสวยเลยแล้วก็เนื้อดีค่อนข้างดีสีมีให้เลือกหลายสีนะคะ แต่สถานที่ซื้อก็มันก็นอกเหนือจากเซเว่นเนาะสีอื่นๆนะคะ ก็ลองดูลิปสติกแก้วแนะนำนะ ส่วนตัวนี้ก็ swatch แล้วก็ถือว่าเนื้อโอเค เนื้อเนียนไม่แห้งจนเกินไปคือมันทาได้สำหรับลิปสติกแก้วโอเคมากๆนะคือมันมันดีนั่นเอง แต่งหน้าแล้วก็ลองสรุปให้ฟังนะ ทุกอย่างเป็นแค่ความคิดเห็นของดิฉันเท่านั้นนะคะ ก็อยากจะเอามาแนะนำเพื่อนๆละกันว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ หวังว่าจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วย มีอะไรพูดคุยกันเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ Facebook FanPage Instagram หรือว่า Twitter ได้นะจ๊ะ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมกันจนจบนะคะ วันนี้มินนี่มินนี่นะคะ อันนี้มินนี่นะคะ ขอตัวลากันไปเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ